มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ค้นหาพระพุทธรูปเก่าแก่นับร้อยปี พบวัตถุมีทองคำผสม ต่อหน้าชาวบ้าน เวลา 9 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ญาณกร โทประยูร นายกอบต.บางสมบูรณ์ว่ามีการทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปโบราณ ขึ้นมาจากแม่น้ำนครนายกบริเวณวัดปากคลองพระอาจารย์ หมู่ที่ 3 ตำบลบางสมบูรณ์ โดยมีนายสุภพิน แวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะ ซึ่งได้มีพิธีของพราหมณ์หลวงมาทำพิธีอัญเชิญอย่างถูกต้อง และได้รับความร่วมมือจากหน่วยซีลจากกองทัพเรือ และก็ทีมประดาน้ำจากมูลนิธิสว่างอริยะ จังหวัดนครนายกมาร่วมค้นหาใต้น้ำซึ่งวัดปากคลองพระอาจารย์นั้นเป็นวัดเก่าแก่นะคะ เคยมีหลวงพ่อควง อดีตเจ้าอาวาสและเป็นพระเกจิชื่อดัง และมีพุทธาคม ญาณสมาธิอันแก่กล้า เป็นที่เคารพของเหล่าบรรดาญาติโยมและก็ศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกล สามารถสัมผัสได้ถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีประวัติเล่าขานกันมาว่าหลวงพ่อควงนั้นสามารถแปลงกายเป็นจระเข้ใหญ่ กระโดดลงน้ำหายไป ในแม่น้ำวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ นั่นทำให้เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันภายในวัดนะคะ ยังมีจระเข้ที่สตาฟเอาไว้ให้ประชาชน ปิดทองกราบไหว้ซึ่งเชื่อว่าเป็นจระเข้ของหลวงพ่อควงที่เลี้ยงเอาไว้บริเวณแม่น้ำวัดแห่งนี้ค่ะ จากคำบอกเล่าคาดการณ์ว่าวัดเก่าแก่สมัยสุโขทัยไม่แน่ชัดว่ามีอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวัดแห่งนี้เคยมีโบสถ์เก่าแก่นับร้อยปี ได้เคยถูกน้ำเซาะแล้วก็พังทลายลงไปในแม่น้ำ เมื่อสอบถามชาวบ้านที่มีอายุนับร้อยปี ได้เล่าให้ฟังตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เห็นโบสถ์เก่าแล้ว แต่เชื่อว่ามีอยู่จริงเนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านค้นพบเศียรพระสมัยสุโขทัยในแม่น้ำวัดแห่งนี้มาแล้วนะคะ ปัจจุบันได้อัญเชิญขึ้นมาบูรณะ ไว้ให้ประชาชนกราบไหว้อยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามการค้นหาพระพุทธรูปครั้งนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ญาณกร โทประยูร นายกอบต.บางสมบูรณ์ให้ข้อมูลว่ามีชาวบ้านได้ออกมาหาปลาและพบกับเศียรพระพุทธรูปโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำค่ะ แต่เมื่อขยับเข้าไปใกล้ๆกลับไม่พบเศียรพระดังกล่าว ทางทีมเจ้าหน้าที่หน่วยซีลแล้วก็ทีมประดาน้ำของมูลนิธินะคะ ได้ค้นพบวัตถุคล้ายฐานพระซึ่งมีทองคำผสมอยู่ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านนับพันคนที่มาติดตามดูการค้นหา แต่ยังไม่พบพระพุทธรูปนะคะ จึงได้ยกเลิกการค้นหาภารกิจชั่วคราวค่ะ เนื่องจากใกล้มืดทำให้ยากต่อการค้นหา ซึ่งคืนนี้จะมีการทำพิธีอีกครั้งและมีการประสานเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วยค้นหาอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ